สวัสดีค่ะ ดิฉันพนิดาแก้ววงคุณนะคะ
และดิฉันระพีพัฒน์ โคกกระแตเป็นผู้สัมภาษณ์ค่ะ วันนี้จะมาเสวนาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมของแต่ละภาค เรามาพบกับแขกรับเชิญทั้ง 6 ท่านนั่นก็คือ คุณพัชรินทร์ คุณสิริการ คุณบันทิตา คุณยานิสา คุณอาทิตยา และคุณสุภาพรค่ะ
ค่ะ และเอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่น่าสนใจอย่างแรกกันเลยค่ะ
มากันที่คำถามแรกนะคะ เป็นคำถามง่ายๆ การอยากจะถามว่าคุณคิดว่าเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมในแต่ละภาคมีความโดดเด่นอย่างไร
ดิฉันคิดว่าเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมของแต่ละภาคนะคะ มีความคล้ายคลึงและความแตกต่างต่างกันออกไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคเหนือค่ะ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ที่ยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีของพระพุทธศาสนาค่ะ สื่อถึงมิตรไมตรีนะคะ และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันค่ะ สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะ จึงถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ ที่ยังรักษาไว้จนถึงปัจจุบันค่ะ
ส่วนวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคกลางนะคะ จะเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาค่ะ เช่นเดียวกับภาคเหนือเลย โดยรวมมีความเกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมและความเชื่อในพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของวัฒนธรรมไทย ในส่วนของวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคอีสานนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์บนพื้นฐานประวัติศาสตร์อันยาวนาน เป็นการนำแนวคิด ความศรัทธาและความเชื่อ ที่สืบทอดเป็นมรดกกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
และในวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้นะคะ มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอันยาวนาน เป็นแหล่งรับอารยธรรมจากศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาอิสลาม ซึ่งหล่อหลอมเข้ากับความเชื่อเก่า ก่อให้เกิดการบูรณาการเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ค่ะ
เอกลักษณ์ของวัฒนธรรมในแต่ละภาคเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ คำถามต่อไปนะคะ แล้วปัจจัยอะไรบ้างคะที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมของแต่ละภาค
ปัจจัยที่ทำให้เกิดวัฒนธรรมขึ้นก็จะมีสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ ระบบเกษตรกรรม ค่านิยมจากการที่ได้สะสมวัฒนธรรมต่อเนื่องกันเป็นเวลายาวนาน จึงเป็นการหล่อหลอมให้เกิดแนวความคิด ความพึงพอใจ และความนิยม และอิทธิพลจากวัฒนธรรมอื่น
แล้วดิฉันอยากรู้ว่าวิถีชีวิตของคนในแต่ละภาคมีความสอดคล้องกับวัฒนธรรมในแต่ละภาคอย่างไรบ้างคะ
วิถีชีวิตของคนในแต่ละภาคนะคะ จะมีลักษณะพฤติกรรมต่างๆ บ่งบอกถึงรูปแบบการดำเนินชีวิต คนเมืองภาคเหนือนะคะ จะประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักค่ะ และมีวัฒนธรรมประเพณีที่เก่าแก่หลายอย่าง เกี่ยวข้องกับการเกษตร ส่วนของชาวเขานะคะ เป็นชนกลุ่มน้อยเผ่าต่างๆ เข้ามาอาศัยตามพื้นที่สูง เช่น เผ่าม้ง ดำรงชีวิตด้วยการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์บนภูเขา แต่ทางด้านภาษาการแต่งกาย ศาสนา พิธีกรรม และความเป็นอยู่จะเป็นของตนเองค่ะ คนภาคกลางนะคะ จะประกอบอาชีพทางการเกษตรเป็นหลักค่ะ โดยเฉพาะการปลูกข้าวบริเวณที่มีแม่น้ำลำคลอง จึงมีการประมงทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มค่ะ
คนภาคอีสานนะคะ จะประกอบอาชีพเกษตรกรเช่นเดียวกับภาคกลางค่ะ แต่ที่อยู่อาศัยเป็นหมู่บ้านในชนบท ยึดถือรูปแบบการเป็นอยู่ที่เรียบง่าย บ้านเรือนจะใช้วัสดุในท้องถิ่นในการปลูกสร้างเรือน จะมีใต้ถุนสูง ตีฝาสายบัว หลังคาทรงจั่วต่ำ ในปัจจุบันส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้หรือก่ออิฐฉาบปูน ภาคใต้นะคะ ที่อยู่อาศัยจะตั้งบ้านเรือนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค ใกล้ท่าน้ำลำคลอง อ่าวและทะเล เพื่อสะดวกในการสัญจรและทำมาหากินค่ะ
อย่างนี้ก็คือวิถีชีวิตของคนในแต่ละภาคก็จะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องถิ่นเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นภาษาก็ต้องไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ อยากทราบว่าภาษาในแต่ละภาคเนี่ยมีลักษณะการพูดที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ภาษาในแต่ละภาคนะคะ จะมีการใช้ภาษาถิ่นเพื่อเป็นการสื่อสารให้เกิดความเข้าใจกันค่ะ ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างไปจากมาตรฐานเดิมนะคะ เช่น สำเนียง การใช้คำ เสียงวรรณยุกต์ และก็พยัญชนะค่ะ
เราจะยกตัวอย่างภาษาหรือว่าคำของแต่ละภาคได้ดังนี้นะคะ อย่างเช่นภาคเหนือนะคะ จะมีลักษณะในการพูดที่ช้าและนุ่มนวลค่ะ อย่างเช่นคำว่า อู้ ภาคอีสานนะคะ มีสำเนียงคล้ายภาษาลาวคำว่าว่าว ภาคกลางมีลักษณะเป็นภาษาทางการหรือว่าภาษาราชการนะคะ คือคำว่าพูด ส่วนภาคใต้นะคะ จะมีภาษาพูดที่ห้วนๆสั้นๆคำว่าแหลง ซึ่งคำที่เรายกตัวอย่างมานี้นะคะ จะมีความหมายว่าพูดเหมือนกันทุกภาคเลยค่ะ
แค่คำว่าพูดคำเดียวก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วด้านเทคโนโลยีเนี่ยมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมอย่างไรคะ
อิทธิพลของเทคโนโลยีที่มีต่อวัฒนธรรมนะคะ เราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะคะ เราเติบโตมาในวัฒนธรรม ชีวิตของเรามีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีอย่างรอบด้านนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นมาเป็นเวลาช้านานในโลกของเรานะคะ ช่วยให้การดำเนินชีวิตมีความสะดวกมากยิ่งขึ้น เมื่อเทคโนโลยีถูกสร้างขึ้นมาตรงกับความต้องการของมนุษย์ ก็จะถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย ต่อเนื่องจนกลายเป็นวัฒนธรรมค่ะ
ในแง่นี้นะคะ เราจึงสามารถกล่าวได้ว่าเทคโนโลยีก็เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง เทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมักทำให้ชีวิตมนุษย์สุขสบายและง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม และจะแทนที่เทคโนโลยีที่เก่ากว่า นอกจากนี้เทคโนโลยียังมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
แปลว่าเทคโนโลยีนี้มีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมากเลยนะคะ มาคำถามสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ คุณคิดว่าเพราะเหตุใดจึงต้องคำนึงถึงคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรม
เหตุผลที่ต้องคำนึงถึงคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมค่ะเป็นเครื่องสร้างระเบียบแก่คนในสังคมนะคะ เป็นสิ่งที่กำหนดพฤติกรรมของคนในสังคมค่ะ ให้อยู่ในกรอบแนวเดียวกันนะคะ และยังเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความสามัคคีค่ะ สังคมที่มีวัฒนธรรมเดียวกันนะคะ ย่อมจะมีความผูกพันของคนในสังคมเกิดขึ้นค่ะ
วัฒนธรรมยังเป็นเครื่องช่วยแก้ปัญหาและสนองความต้องการของมนุษย์ เพราะมนุษย์ไม่สามารถดำรงอยู่ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์ได้ และวัฒนธรรมยังเป็นสิ่งที่แสดงเอกลักษณ์ของชาติ จากที่เราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมไทยของเราได้มีความแตกต่างไปจากวัฒนธรรมที่อื่น เช่น วัฒนธรรมการทักทาย เมื่อคนไทยเจอหน้ากันจะยกมือไหว้ ส่วนคนต่างชาติจะใช้การจับมือกันแทนค่ะ
โอเคค่ะมีอีกหนึ่งคำถามที่ดิฉันอยากจะถามนะคะ คือดิฉันอยากจะขอตัวแทนผู้เข้าร่วมเสวนาทั้ง 6 ท่านเนี่ยที่เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับวัฒนธรรมของแต่ละภาคในประเทศไทยสักหนึ่งท่านนะคะ เพื่อแสดงความรู้สึกในครั้งนี้ค่ะ
ในวันนี้นะคะรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ ที่ได้มาเข้าร่วมงานเสวนานะคะ รู้สึกสนุกแล้วก็มีการพูดคุยที่เป็นกันเองนะคะทำให้ไม่รู้สึกเกร็งเลยค่ะ ได้รับความรู้ในเรื่องวัฒนธรรมเป็นอย่างมากเลยนะคะ และหวังว่าในอนาคตข้างหน้าค่ะ เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันในเรื่องดีๆ แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ เอาละค่ะ การพูดคุยกันในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมของแต่ละภาคนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นได้เลยว่าวัฒนธรรม ภาษานะคะ เอกลักษณ์หรือวัฒนธรรมต่างๆ ก็จะแตกต่างกันออกไปตามท้องถิ่นของแต่ละภาคนะคะ ซึ่งแต่ละ ภาคเนี่ยก็ทำให้เราได้ทุกคนทราบถึงข้อมูลเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับประเด็นนี้พอสมควรแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้ง 6 ท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แล้วมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ดิฉันอยากจะโอ้ อ้าว ไม่มีให้กด stop ล่ะ